สวัสดีครับใน EP นี้เราจะมาเจาะลึกและหักล้างความเชื่อผิดๆ 25 ข้อเกี่ยวกับการเป็นผู้นำ ที่อาจจะเป็นความเชื่อที่ฝังลึกอยู่ในสังคมของเรา ซึ่งมักจะทำให้เราเข้าใจผิดว่าการเป็นผู้นำที่ดีหมายความว่าอย่างไรนะครับ เป้าหมายของ EP นี้ก็คือการกำจัดความเข้าใจผิดเหล่านี้ แล้วก็นำเสนอมุมมองที่ถูกต้องและรอบด้านมากขึ้น เกี่ยวกับความเป็นผู้นำ ส่งเสริมและให้กำลังใจแก่ทุกคนให้ได้รับรู้และเข้าใจว่า คนทุกคนรวมทั้งตัวของเราเองก็มีคุณสมบัติที่สามารถเป็นผู้นำเพื่อสร้างความมั่นใจในความก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวและด้านอาชีพของพวกเราได้นะครับ เนื้อหาตลอด EP นี้จะพูดและวิเคราะห์ถึงบทบาทสำคัญของความฉลาดทางอารมณ์ ในการเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเอาใจใส่ การตระหนักรู้ในตนเอง และการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เราจะเน้นย้ำกันถึงความสำคัญของความสามารถในการปรับตัวในโลกปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งผู้นำจะต้องเต็มใจที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงและเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะยังคงมีความทันสมัยและก็มีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้เราก็จะพูดถึงธรรมชาติที่สำคัญของการทำงานเป็นทีม ในการเป็นผู้นำ โดยเน้นย้ำถึงคุณค่าของการสร้างและส่งเสริมความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเพื่อนร่วมงานและก็สมาชิกในทีมนะครับ เราจะเน้นว่าผู้นำที่แท้จริงสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นผู้อื่นอย่างไร ส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ทุกคนสามารถใช้จุดแข็งและความสามารถเฉพาะตัวของทุกคนได้อย่างเต็มศักยภาพนะครับ นอกจากนี้เนื้อหาใน EP นี้จะพูดถึงความสำคัญของการเรียนรู้จากความล้มเหลว ที่เรื่องนี้มักจะถูกมองข้ามนะครับ ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นว่าความยืดหยุ่นและกรอบความคิดในการเติบโต สามารถขับเคลื่อนผู้นำไปสู่จุดสูงสุดได้อย่างไร เนื้อหาใน EP นี้จะมุ่งมั่นที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้นำในปัจจุบันและอนาคตยอมรับว่าความพ่ายแพ้เป็นโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ ท้ายที่สุดแล้วเราจะเปลี่ยนความท้าทายให้เป็นประสบการณ์อันมีค่านะครับ สำหรับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความเป็นผู้นำทั้ง 25 ข้อ เราจะมีคำพูดและข้อมูลเชิงลึกที่เกี่ยวข้องจากผู้นำหรือคนที่มีชื่อเสียงผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้น โดยเสนอมุมมองในโลกของความเป็นจริง และคำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริง ความตั้งใจของ EP นี้ก็คือการสร้างและกระตุ้นความคิด ซึ่งท้าทายแนวคิดดั้งเดิมของความเป็นผู้นำให้ผู้ฟังบางคนที่อาจจะเคยมีความเชื่อมาโดยตลอดว่า ผู้นำนั้นเป็นใครสักคนที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง ผู้นำเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเรา เราไม่ได้เกิดมาพร้อมคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำใครได้ ให้ได้ประเมินความเชื่อ ความสามารถ และตั้งสมมติฐานของตัวเองเสียใหม่ เปิดความกล้าหาญและโอกาสใหม่ๆในชีวิต ทั้งส่วนตัวและหน้าที่การงานนะครับ มาลองฟังความจริงที่กระจ่างแจ้งในเนื้อหาที่หักล้างความเชื่อที่ผิดของความเป็นผู้นำทั้ง 25 ข้อนี้ เตรียมความพร้อมให้คุณด้วยความรู้และความเข้าใจที่จำเป็นในการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้คุณ คุณอาจจะไม่เคยฉุกคิดมาก่อนว่าตัวเองทำได้นะครับ ลองมาฟังดู ความเข้าใจผิดข้อที่ 1 ความเป็นผู้นำเป็นสิ่งที่สวรรค์ประทานให้ตั้งแต่เกิด ความจริงก็คือมีทฤษฎีมากมายที่เน้นแง่มุมต่างๆของการเป็นผู้นำอย่างเช่นทฤษฎีทักษะทฤษฎีพฤติกรรม และทฤษฎีคุณลักษณะ คนสมัยก่อนเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะมีภาวะผู้นำหรือไม่มีนั้น มักจะเป็นมาตั้งแต่เกิดเป็นพรสวรรค์ที่ให้มาเฉพาะคนไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้ในภายหลัง ซึ่งเราก็ไม่ได้ปฏิเสธทั้งหมดในข้อนี้นะครับบุคลิกของคนบางคนที่ส่งเสริมความเป็นผู้นำนั้นมีอยู่จริงส่วนหนึ่ง อย่างไรก็ตามการวิจัยและสถิติมากมายพบว่าบุคลิกลักษณะความเป็นผู้นำถูกสร้างขึ้นได้ในภายหลังมากกว่าที่จะเกิดมาพร้อมกับมันนะครับ เพียงเพราะว่าพ่อแม่ของใครบางคนเป็นผู้นำหรือว่าชาติตระกูลของคนคนนั้นเป็นผู้นำมาโดยตลอด ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกของพวกเขาจะเป็นผู้นำตามธรรมชาติขอให้เชื่อและมั่นใจว่าความเป็นผู้นำยังเป็นพฤติกรรมที่สามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์และการฝึกฝนนะครับ วอร์เรน จี เบนนิสกล่าวไว้ว่าความเชื่อที่ผิดและอันตรายที่สุดเกี่ยวกับความเป็นผู้นำก็คือความเป็นผู้นำติดตัวคนมาตั้งแต่กำเนิด หรือว่ามีปัจจัยทางพันธุกรรมกำหนดการเป็นผู้นำ ความเข้าใจผิดนี้เชื่อว่าผู้คนมีคุณสมบัติหรือเสน่ห์บางอย่างติดตัวมาตั้งแต่เกิดนั่นเป็นเรื่องไร้สาระ ความจริงที่ตรงกันข้ามก็คือผู้นำเป็นภาวะที่เรียนรู้และสร้างได้มากกว่าการเกิดมาพร้อมกับมันนะครับ ความเข้าใจผิดข้อที่ 2 ผู้นำต้องฉลาดด้านวิชาการมากกว่าคนทั่วไป ความจริงก็คือมีตัวอย่างมากมายที่แสดงให้เห็นว่าผู้นำที่เก่งและดี มีพื้นฐานทางวิชาการในระดับคะแนนเฉลี่ยไม่ใช่พวกหัวกะทิที่สอบได้คะแนนท็อปเสมอไป มีการศึกษาสถิติในบริษัทที่ติดอันดับ Fortune 500 ของสหรัฐอเมริกา พบว่ามากกว่า 50% ของ CEO เป็นคนที่มีวุฒิการศึกษาและคะแนนการเรียนในระดับค่าเฉลี่ยเท่านั้นนะครับ การมีวุฒิการศึกษาสูงและสอบได้คะแนนดีก็เป็นประโยชน์สำหรับการเป็นผู้นำส่วนหนึ่งนะครับนั่นเป็นความจริงแต่ไม่ใช่ว่าผู้นำทุกคนจะต้องฉลาดทางด้านวิชาการ ริชาร์ด แบรนสัน บิล เกต ไมเคิล เดล สตีฟ จ็อบส์ และมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ก็ไม่ใช่คนที่มีวุฒิการศึกษาสูงเป็นจุดเด่นและบางคนก็ไม่ได้จบมาด้วยเกรดที่สูงสุดในรุ่นนะครับดังนั้นเราจึงสามารถสรุปได้ว่าคนที่มีการศึกษาปานกลางและมีคะแนนสอบแบบค่าเฉลี่ยทั่วไปก็สามารถที่จะเป็นผู้นำที่ดีได้ ไซมอน ซิเนกกล่าวว่า ความเฉลียวฉลาดเพียงอย่างเดียวไม่ใช่มาตรวัดของผู้นำแต่เป็นความสามารถในการปรับตัวเรียนรู้และสร้างแรงบันดาลใจต่างหากที่ทำให้พวกเขาแตกต่างอย่างแท้จริง ความเข้าใจผิดข้อที่ 3 ผู้นำต้องเป็นคนชอบเข้าสังคมหรือเป็นพวก extrovert ความจริงก็คือผู้นำบางคนเป็นคนเก็บตัวหรือ introvert ไม่ใช่มนุษย์ที่ชอบออกงานหรือว่าเข้าสังคมแต่ก็ยังคงพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณสมบัติความเป็นผู้นำของพวกเขา สตีฟ จ็อบส์แห่ง Apple Computers เป็นคน introvert ที่กลายเป็นตำนานแห่งนวัตกรรมในช่วงชีวิตของเขา ความเป็น introvert หรือ extrovert เป็นลักษณะส่วนบุคคลและไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความเป็นผู้นำนะครับ ซูซานเคนกล่าวไว้ว่า ความเป็นผู้นำไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเป็นคนชอบเข้าสังคม หรือเป็นคนชอบเก็บตัว แต่เกี่ยวกับการเชื่อมต่อกับผู้อื่น และสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาบรรลุความยิ่งใหญ่ ความเข้าใจผิดข้อที่ 4 ผู้นำจะต้องมีประสบการณ์อย่างโชกโชนมากกว่าคนอื่น ความจริงก็คือ แม้ว่าประสบการณ์และอายุจะเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับผู้นำนะครับ แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับความสำเร็จเสมอไป ผู้นำที่มีอายุน้อยมักจะมีแรงผลักดัน และก็มีความเต็มใจที่จะทดลองมากกว่า ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สำคัญได้ อเล็กซานเดอร์มหาราช ไมเคิลเดล มาร์คซักเกอร์เบิร์ก และบิลเกต เป็นตัวอย่างบางส่วนของผู้นำที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย บารักโอบามาขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกาเมื่ออายุ 47 ปี ในขณะที่จอห์น เอฟ เคนเนดีเข้ารับตำแหน่งตอนอายุน้อยกว่านี้ไปอีก ผู้นำรุ่นเยาว์เหล่านี้ได้ทำลายความเข้าใจผิดที่ว่าคนมีประสบการณ์มากกว่าคนอื่นเท่านั้นที่สามารถเป็นผู้นำได้อย่างมีประสิทธิภาพและยิ่งใหญ่ ริชาร์ด แบรนสันกล่าวไว้ว่า ความเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงอายุ วิสัยทัศน์และความหลงใหลและความมุ่งมั่นต่างหากที่ทำให้ผู้นำแตกต่างกันอย่างแท้จริง ความเข้าใจผิดข้อที่ 5 ผู้นำต้องมีความสามารถทุกอย่างพิเศษกว่าคนอื่น ความจริงก็คือ แม้ว่าความสามารถพิเศษจะมีประโยชน์สำหรับการเป็นผู้นำ แต่ก็ไม่ใช่ข้อกำหนดที่ตายตัวเสมอไป ผู้นำหลายคนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ต้องมีความสามารถพิเศษที่ล้นเหลือ ท้ายที่สุดแล้ว คุณลักษณะของผู้นำต่างหาก ไม่ใช่ความสามารถในการทำงานพิเศษเฉพาะอย่างของพวกเขาที่ทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับ ปีเตอร์ ดักเกอร์กล่าวไว้ว่า ความสามารถพิเศษอาจจะกลายเป็นตัวทำลายผู้นำทำให้พวกเขาไม่ยืดหยุ่น เชื่อมั่นในความผิดพลาดของตนเองมากเกินไป ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ความเข้าใจผิดข้อที่ 6 ผู้นำต้องเป็นนักพูดที่ดี ความจริงก็คือ แม้ว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่หลายคนจะเป็นนักพูดที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่จำเป็นสำหรับการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพเสมอไป เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เป็นที่ชื่นชมในเรื่องทักษะการปราศรัยของเขาแต่อย่างใด แต่เขาประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง ความเป็นผู้นำก็คือการรวมกันของคุณลักษณะ ทักษะและความสามารถ ผู้นำบางคนจะเก่งในบางด้าน ในขณะที่บางคนจะมีจุดแข็งที่แตกต่างกัน จอห์นซี แม็กเวลล์เคยกล่าวไว้ว่า ความเป็นผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับการกล่าวสุนทรพจน์ แต่เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นลงมือทำและบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ความเข้าใจผิดข้อที่ 7 ผู้นำต้องมีตำแหน่งและอำนาจหน้าที่อย่างชัดเจน ความจริงก็คือ ตำแหน่งและอำนาจหน้าที่เป็นเพียงสิ่งชั่วคราว มันเป็นสิ่งที่ช่วยเสริมการเป็นผู้นำได้บางส่วน แต่ความสามารถในการเป็นผู้นำของแต่ละคนต่างหากที่สำคัญจริงๆ ความเป็นผู้นำนั้นเกี่ยวข้องกับสิ่งที่พวกเขาทำต่อคนอื่น ไม่ใช่แค่การมีตำแหน่งหน้าที่ที่ชัดเจนอย่างเดียว ผู้นำหลายคนอย่างเช่น มหาตมะคานธี มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ ดาไลลามะ แม่ชีเทเรซา และเนลสัน แมนเดลา ประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ล้วนมาจากความชื่นชมและความเคารพมากกว่าตำแหน่งและอำนาจหน้าที่อย่างเป็นทางการนะครับ ไซมอน ซิเนกกล่าวว่าความเป็นผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นผู้รับผิดชอบ แต่เป็นการดูแลผู้ที่อยู่ในความรับผิดชอบของคุณ ความเข้าใจผิดข้อที่ 8 ผู้นำต้องประกาศตัวเองว่าเป็นผู้นำ ความจริงก็คือ เป็นคนอื่นต่างหากที่ต้องยอมรับและถือว่าคุณเป็นผู้นำ ไม่ใช่แค่ตัวคุณพูดเองว่าฉันคือผู้นำคุณนะ ผู้นำที่ประกาศตัวเองและโอ้อวดความสามารถของตนเอง มักจะสูญเสียความน่าเชื่อถือ ความอ่อนน้อมถ่อมตนและการรับใช้ผู้อื่นอย่างแท้จริง เป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะครับ จอห์นซี แม็กเวลล์กล่าวว่า ความเป็นผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับการมีอำนาจอะไรอยู่ในมือ แต่เป็นการเสริมพลังให้กับคนรอบข้าง ความเข้าใจผิดข้อที่ 9 ผู้นำต้องมีวิธีแก้ปัญหาทุกเรื่อง ความจริงก็คือ ผู้นำไม่ได้ถูกคาดหวังว่าจะเป็นคนให้คำตอบทั้งหมด แต่ว่าพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการหาทางออก โดยมักจะปรึกษาหารือเกี่ยวกับแนวคิดกับทีมของพวกเขาและเลือกแนวทางการดำเนินการที่ดีที่สุดนะครับ จอห์นซี แม็กเวลล์กล่าวว่า ผู้นำที่ชาญฉลาดรู้ว่าเมื่อใดควรขอความช่วยเหลือ และอยู่ท่ามกลางผู้คนที่สามารถเสนอมุมมองและความเชี่ยวชาญที่แตกต่างกันได้ ความเข้าใจผิดข้อที่ 10 ความเป็นผู้นำจะเห็นได้ในตอนที่ทำงานเท่านั้น ความจริงก็คือ ผู้นำเป็นแบบอย่างทั้งในและนอกที่ทำงาน ผู้คนเฝ้าดูผู้นำอย่างใกล้ชิด เพื่อเรียนรู้จากการกระทำและพฤติกรรมอื่นๆของพวกเขา ดังนั้นผู้นำที่ดีควรคำนึงถึงวิธีการนำเสนอตนเองในทุกด้านของชีวิต ปีเตอร์ ดรักเกอร์กล่าวไว้ว่า การบริหารจัดการคือการทำสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง แต่ความเป็นผู้นำก็คือการทำสิ่งที่ถูกต้อง ความเข้าใจผิดข้อที่ 11 ผู้นำต้องไม่มีจุดอ่อน ความจริงก็คือ ผู้นำก็เป็นมนุษย์ และเป็นเรื่องธรรมดาที่พวกเขาจะมีจุดอ่อน สิ่งที่สำคัญก็คือความสามารถในการรับรู้ข้อบกพร่อง และเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น แล้วก็พยายามปรับปรุงตนเอง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่สามารถเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งได้ โดยการยอมรับและขอความช่วยเหลือจากทีมของตนนะครับ ไซมอน ซินิกกล่าวว่า ผู้นำที่มีประสิทธิภาพสูงสุด จะไม่กลัวที่จะยอมรับจุดอ่อนของตัวเอง พวกเขามองว่ามันเป็นโอกาสในการเติบโตและการเรียนรู้ ความเข้าใจผิดข้อที่ 12 ความเป็นผู้นำสร้างขึ้นไม่ได้ ความจริงก็คือ แม้ว่าบุคคลบางคนอาจจะมีลักษณะความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ นั่นเป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่ง แต่ผู้นำส่วนใหญ่เกิดจากการผสมผสานของประสบการณ์ การเรียนรู้และการพัฒนาตนเอง ทักษะความเป็นผู้นำสามารถปลูกฝังและปรับปรุงได้ผ่านการฝึกฝน การให้คำปรึกษาและการฝึกอบรมนะครับ แจ็คเวลกล่าวว่า ก่อนที่คุณจะเป็นผู้นำความสำเร็จของคุณคือการพัฒนาตัวเอง และเมื่อคุณเป็นผู้นำแล้ว ความสำเร็จของคุณก็คือการพัฒนาคนอื่น ความเข้าใจผิดข้อที่ 13 ผู้นำต้องแสดงความแข็งแกร่งตลอดเวลา ความจริงก็คือ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเข้าใจว่าการแสดงความอ่อนไหวและการเห็นอกเห็นใจสามารถเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ และสร้างความไว้วางใจกับทีมของพวกเขา ความฉลาดทางอารมณ์เป็นส่วนสำคัญของการเป็นผู้นำ เนื่องจากช่วยให้ผู้นำสามารถเชื่อมต่อกับทีมในระดับที่ลึกขึ้น และก็สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่สนับสนุนกันและกันมากขึ้นนะครับ เบรเน่ บราวน์กล่าวว่า ความอ่อนไหวไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นรากฐานที่สำคัญของความเป็นผู้นำที่แท้จริง และเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับผู้อื่น ความเข้าใจผิดข้อที่ 14 ผู้นำต้องมีความเด็ดขาดเสมอ ความจริงก็คือ แม้ว่าความเด็ดขาดจะเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของผู้นำ แต่ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้นำจะต้องเปิดรับคำติชม และเต็มใจที่จะเปลี่ยนความคิดเมื่อมีข้อมูลใหม่เข้ามา ผู้นำที่แข็งแกร่งรู้ว่าเมื่อใดควรยึดมั่นในการตัดสินใจของตัวเอง และเมื่อใดควรยืดหยุ่นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วอร์เรน เบนนิส กล่าวว่า ผู้นำที่ดีทำให้คนรู้สึกว่าพวกเขาเป็นหัวใจของสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่อยู่รอบนอกอย่างไม่มีความสำคัญ ความเข้าใจผิดข้อที่ 15 ผู้นำจะยิ่งใหญ่ได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ตามมาก ความจริงก็คือจำนวนผู้ตามไม่ใช่ตัวชี้วัดประสิทธิภาพของผู้นำที่ถูกต้อง ความเป็นผู้นำโดยแท้จริงคือการโน้มน้าวผู้อื่น และสร้างผลกระทบในเชิงบวกให้เกิดขึ้นกับคนเหล่านั้น โดยไม่คำนึงว่าจะมีผู้ตามจำนวนมากหรือไม่ก็ตาม โรบิน เอส ชามาเคยกล่าวว่า ความเป็นผู้นำไม่ใช่การแข่งขันเพื่อให้เป็นที่นิยม มันเกี่ยวกับการทิ้งอัตตาของคุณไว้ที่ประตู ความเข้าใจผิดข้อที่ 16 ผู้นำต้องควบคุมทุกอย่างเสมอ ความจริงก็คือว่าผู้นำที่มีประสิทธิภาพจะรู้ว่าเมื่อใดควรมอบหมายงานและไว้วางใจให้สมาชิกในทีมตัดสินใจเอง พวกเขารู้ดีว่าการไปควบคุมทุกเรื่องแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ สามารถหยุดหรือสกัดกั้นความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมที่อาจจะเกิดขึ้น ผู้นำที่ดีจะอนุญาตให้ทีมของเขาเป็นเจ้าของงานของพวกเขาเอง และให้เครดิตแก่พวกเขาเสมอ ดีฮอคกล่าวไว้ว่า การควบคุมไม่ใช่ความเป็นผู้นำ การจัดการงานไม่ใช่ความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้นำก็คือความเป็นผู้นำ ความเข้าใจผิดข้อที่ 17 ผู้นำต้องทำถูกต้องเสมอ ความจริงก็คือ ผู้นำสามารถผิดพลาดได้ การยอมรับข้อผิดพลาดและการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเป็นสัญญาณของความแข็งแกร่ง ความจริงก็คือ ผู้นำสามารถผิดพลาดได้ การยอมรับข้อผิดพลาดและการเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เป็นสัญญาณของความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเปิดรับข้อเสนอแนะ และยินดีที่จะปรับแนวทางของตนเองถ้าจำเป็น จอห์นซีแม็กเวลล์กล่าวว่า ผู้นำที่ดีที่สุดคือ คนที่สนใจอยากอยู่ใกล้ผู้ช่วยและเพื่อนร่วมงานที่ฉลาดกว่าตัวของเขาเอง ความเข้าใจผิดข้อที่ 18 ผู้นำต้องเคร่งขรึมจริงจังเสมอ ความจริงก็คืออารมณ์ขันและความสามารถในการหัวเราะ สามารถช่วยผู้นำในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก และเชื่อมต่อกับทีมของพวกเขาได้ ด้วยการรักษาอารมณ์ขัน ผู้นำสามารถสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่สนุกสนานมากขึ้น และแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่ผู้อื่นสามารถเข้าถึงได้ไม่ยาก จอห์นซีแม็กเวลล์กล่าวว่า ความเป็นผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับการเคร่งขรึมจริงจังอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นเรื่องของความกล้าที่จะหัวเราะตัวเองและสิ่งต่างๆในบางเวลา ความเข้าใจผิดข้อที่ 19 ความจริงก็คือว่า ความมั่นใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้นำนั่นถูกต้อง แต่ก็สำคัญเช่นกันที่จะต้องตระหนักว่าผู้นำอาจจะมีช่วงเวลาที่สงสัยในตัวเองและไม่แน่ใจในตัวเอง จุดอ่อนหรือช่องโหว่นี้ทำให้ผู้นำสามารถติดต่อกับสมาชิกในทีมได้ โดยแสดงให้พวกเขาเห็นว่าเป็นเรื่องปกติที่คนเราทุกระดับจะมีช่วงเวลาที่อ่อนแอ นี่คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ผู้นำปรึกษา สอบถาม รับทราบข้อสงสัย ขอคำแนะนำ และก้าวไปข้างหน้ากับทีมของเขาได้ โรนัลด์ เรแกน อดีตประธานาธิบดีของอเมริกาเคยกล่าวว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่เขาคือคนที่ทำให้คนทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ความเข้าใจผิดข้อที่ 20 ผู้นำต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกด้าน ความจริงก็คือผู้นำที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในทุกด้านขององค์กรหรืออุตสาหกรรมของตน ผู้นำต้องตระหนักถึงข้อจำกัดของตนเองและล้อมรอบตนเองด้วยสมาชิกในทีมที่มีทักษะและความรู้ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่คือคนที่สามารถระบุจุดแข็งในตัวของคนอื่นและใช้ประโยชน์จากจุดแข็งเหล่านั้นเพื่อบรรลุความสำเร็จร่วมกัน เชอรี่ แอล ดิวกล่าวว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่เต็มใจที่จะปฏิบัติตาม ความเป็นผู้นำคือการรับใช้ผู้อื่นไม่ใช่ให้ผู้อื่นมารับใช้ จงเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่เจ้านาย ความเข้าใจผิดข้อที่ 21 ผู้นำต้องไม่แสดงอารมณ์ ความจริงก็คือในความเชื่อยุคเก่า ผู้นำมักจะถูกคาดหวังให้อดทนและไม่แสดงอารมณ์ แต่ทุกวันนี้นี่เป็นวิธีคิดที่ล้าสมัยและเป็นอันตราย ผู้นำที่สามารถแสดงอารมณ์และแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อสมาชิกในทีมนั้น มีโอกาสที่ดีกว่าในการสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และส่งเสริมสภาพแวดล้อมในการทำงานที่สร้างกำลังใจให้กับทุกคนในทีม ความฉลาดทางอารมณ์เป็นทักษะในการเป็นผู้นำที่สำคัญที่ควรได้รับการสร้างฝึกฝนและก็พัฒนา เบรเน่ บราวน์กล่าวว่า อารมณ์และความเป็นผู้นำเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ผู้นำที่สามารถเข้าใจและแสดงอารมณ์ของตนได้ จะสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่เป็นบวก ความเข้าใจผิดข้อที่ 22 ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะไม่พบกับความล้มเหลว ความจริงก็คือความล้มเหลวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแม้แต่ผู้นำที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ก็ยังมีช่วงเวลาจังหวะที่ประสบกับความพ่ายแพ้และความท้าทายของชีวิต ความแตกต่างระหว่างผู้นำที่ยิ่งใหญ่กับผู้นำทั่วไปก็คือ วิธีที่พวกเขาตอบสนองต่อความล้มเหลวที่พวกเขาได้รับ แทนที่จะถูกบดขยี้ด้วยความพ่ายแพ้ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะเรียนรู้จากตัวเอง ปรับตัว และใช้ประสบการณ์ทั้งหมดเพื่อเติบโตในด้านส่วนตัวและงานของเขา บิลเกตกล่าวว่า การฉลองความสำเร็จเป็นเรื่องปกติ แต่การเอาใจใส่บทเรียนแห่งความล้มเหลวนั้นสำคัญกว่า ความเข้าใจผิดข้อที่ 23 ผู้นำที่ดีจะต้องดำรงตำแหน่งยาวนาน ความจริงก็คือระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของผู้นำไม่ใช่สิ่งที่กำหนดความสำเร็จของพวกเขา แต่สิ่งที่กำหนดความสำเร็จก็คือ ผลกระทบที่พวกเขาสร้างและมรดกที่พวกเขาทิ้งไว้ให้คนอื่นต่างหากที่สำคัญ อับราฮัมลินคอล์นและอเล็กซานเดอร์มหาราช ทั้งคู่มีวาระการดำรงตำแหน่งที่ค่อนข้างจะสั้น แต่ว่าทิ้งความยิ่งใหญ่และน่าประทับใจไว้มากมายมหาศาลในประวัติศาสตร์ อับราฮัมลินคอล์นกล่าวไว้ว่า ไม่ใช่จำนวนปีของชีวิตที่คุณนับ แต่ชีวิตที่คุณสร้างและทำในแต่ละปีของคุณต่างหากที่ทำให้คุณเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ ความเข้าใจผิดข้อที่ 24 ผู้นำต้องตัวสูง ความจริงก็คือ ต้องแยกระหว่างคนตัวสูงกับคนสง่างาม ผู้คนมักจะคิดว่าผู้นำจะต้องตัวสูงใหญ่ถึงจะมีอิทธิพลต่อผู้อื่น แม้ว่าการมีส่วนสูงจะเป็นประโยชน์และได้เปรียบอยู่บ้าง แต่ผู้นำที่ยิ่งใหญ่บางคนก็มีส่วนสูงไม่มาก แต่กลับประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ ตัวอย่างเช่น อเล็กซานเดอร์มหาราชมีความสูงไม่มากนัก แต่กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่จากการพิชิตโลกมากมายเมื่อกว่า 2,300 ปีที่แล้ว นอกจากนี้ อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ มหาตมะกานธี และผู้นำอื่นๆ อีกจำนวนมากก็มีส่วนสูงต่ำเช่นกัน ดังนั้นความสูงไม่ใช่เกณฑ์ในการเป็นผู้นำ อีแวนเดอร์ โอลิฟิลกล่าวไว้ว่า ขนาดตัวผู้ชายไม่สำคัญ แต่ขนาดหัวใจต่างหากที่สำคัญ ความเข้าใจผิดข้อที่ 25 ผู้นำต้องหน้าตาดี ความจริงก็คือผู้นำต้องทำตามคำพูดและเป็นแบบอย่างให้ผู้อื่นปฏิบัติตาม พวกเขาต้องมีวิสัยทัศน์ สามารถมีอิทธิพลต่อผู้อื่น สร้างทีมที่ประสบความสำเร็จ กระตุ้นและบรรลุเป้าหมาย และตรงวัตถุประสงค์ ไม่มีความเกี่ยวข้องกันระหว่างบทบาทและรูปลักษณ์ภายนอกของพวกเขา ตัวอย่างเช่น อับราฮัมลินคอล์นไม่ได้เป็นคนที่หน้าตาดี แต่ก็ถือเป็นหนึ่งในประธานาธิบดีที่ดีที่สุดของสหรัฐอเมริกา นักปราชญ์นิรนามกล่าวไว้ว่า ความเป็นผู้นำที่แท้จริงไม่ได้วัดจากภาพสะท้อนในกระจก แต่วัดจากผลกระทบด้านดีที่พวกเขาทำให้เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้อื่น โดยสรุปเนื้อหาใน EP นี้จะกำจัดความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความเป็นผู้นำ โดยเน้นว่าผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้แข็งแกร่ง ไร้อารมณ์ หรือต้องควบคุมทุกอย่างได้เสมอไป ผู้นำเป็นมนุษย์ และผู้นำมีจุดอ่อน แต่สามารถปรับปรุงได้ผ่านประสบการณ์และการเรียนรู้ ความฉลาดทางอารมณ์ ความเปราะบาง และความเห็นอกเห็นใจ เป็นคุณลักษณะที่จำเป็นสำหรับการเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ผู้นำจะต้องเปิดรับคำติชม รับทราบข้อผิดพลาด และรู้ว่าเมื่อไหร่ควรมอบหมายให้ผู้อื่นทำ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ